สวัสดีนะฮะคุณผู้ชมวันนี้เราก็ มาอยู่ในแมปสวนนะ วันนี้ผมก็จะมาหาผลไม้ ที่มันดีนะทุกคน ก่อนอื่นเนี่ยก็ใครที่อยากดูคลิปนี้เนี่ยก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะขอคนละหนึ่งติดตามนะ ทุกคน มาอย่างแรกเนี่ย ผมก็จะไป นี่เลยนะ คุณผู้ชมผมก็จะไปนี่ โอ้โหทุกคน มัน drop มัน drop แต่ก็ราคานะทุกคน มันก็ไม่ได้นะ ผมก็จะไม่เก็บมันนะโอ้โห นี่มันต้น lilac นี่ว่า ทำไมมันใหญ่ทุกคน เฮ้ยดีเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองไปเช็คผึ้งก่อนนะ ก็มาเช็คผึ้งนะโอ้ตรงนี้ก็เสร็จแล้ว โอเคนะผมก็ จะใส่ เข้าไปเดี๋ยวผมจะลองหาดูก่อนนะทุกคน เอาอันนี้ก่อนก็ได้มา มูนเมลอน กับ อะไรดีทุกคน นี่เราก็จะเอา มูน pollinated moon melon 7.13 กิโลกับ pollinated wet bamboo 4.1 กิโล 1.19 นะ ก็เราจะทำการใส่สองต้นนี้เลย โอเคเราก็ทำการใส่เป็นอันที่เรียบร้อยนะคน เราจะกดอันที่สามนะเพื่อ เผื่อจะดูมีอะไรบ้าง โอ้มี flower set pack นะทุกคน โอเคนะทุกคน อ๋อผมลืมปลูกนะต้นนี้ก็คือ ต้น เนกทอไรน์ถูกแล้วเปล่าไม่รู้ทุกคน ผมก็จะอ่าน มันเอาอีกแล้วทุกคนมัน drop ต้น แครอทเป็นประจำนะทุกคนไอหมาเนี่ย หมามันขุดมันไม่ได้ดั่งใจนะทุกคน ผมก็จะทำการ flower set pack ผมจะสุ่มแค่2อันก็พอเผื่อไม่ดีนะ มาลองสุ่มกันก่อน อุ้ยรีแลก ก็ถือว่าได้นะทุกคนใช้ได้มา นี่สอง นี่คือต้นที่ผมเกลียดที่สุด ผมเปิดแค่2อันนะผมค่อยเปิดตอนที่ว่า แบบคลิปช็อตนะทุกคน ผมจะเปิดตอนนั้นนะ ตอนนี้เราก็ มาแวะเช็คร้านค้ากันหน่อยนะ ผมก็จะทำการ เช็คร้านค้าสักแป๊บหนึ่งดูมีต้นอะไรขาย แทบจะไม่ได้ขายเลยนะ ผมแทบจะไม่ได้ต้นถั่วนะทุกคนต้นถั่วผมแทบจะไม่ได้นะ ทุกคน เดี๋ยวผมจะไปที่ gear shop นะทุกคน ก็เป็นเพื่อนไม่เสียเวลา ก็ใช้เรเกลแคนวูชนะทุกคนใช้ไข่กวง อีกกวงเรียกว่าปัจเจทุกคน ก็ไม่มีอะไรขายสักอย่างนะ เราจะทำการ ซื้อของตกแต่งด้วยการซื้อ นี่เลย แล้วก็ ไม่มีแล้วทุกคน โอเคนี้นะเพราะว่าส่วนของผมจะเต็มแล้วนะเพราะว่ามีตั้งบ้านพึ่ง โอเค งั้นวันนี้พ่อผมก็จะทำการฟาร์มเงินดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้ผมมี1,000 กว่าล้านนะทุกคน 1,400 กว่าล้าน ทำการฟาร์มนะ โอ้โหทุกคน แล้วคือแบบ โอ้ ผมลืมบอกไปนะว่าอันนี้มันติดดิสโก้นะ ส่วนต้น ไม้ไผ่ที่มันเป็นสีรุ้งเนี่ยแวบๆๆมาเนี่ย ก็มันติดกันอยู่แล้วนะ โอเคแล้วก็เสร็จกันนะ เดี๋ยวผมจะลองเก็บ ต้นลีแลกยักษ์ดูนะทุกคน ไม่รู้ว่า มันจะกี่บาทนะ ลีแลกยักษ์โอ้โห ทุกคน นี่คือหน้าตาของ ลีแลกนะทุกคน ก็รู้สึกว่าใหญ่กว่าที่ผมคิดนะ ผมจะลองไปเช็คราคาดูนะ งั้นผมก็จะกดตรงนี้เลย โอ้โห ขายได้แพงกว่าเดิมนะโอ้ยเอามาให้อีกแล้ว เราผมจะเช็คพึ่ง แบมบูนะ ก็10,000 กว่ามันก็ไม่ได้คุ้มอะไรมากนะ คุณผู้ชม ก็เราก็จะทำการทุกคนครับช่วยกันคอมเมนต์หน่อยครับใครที่รู้เนี่ยการ ทำให้หมาขุดได้เจอได้ของโชคดีเนี่ย ใครที่รู้ช่วยกันบอกผมด้วยนะครับ ในส่วนคอมเมนต์นะ แล้วผมจะบอกหนึ่งก็คือ นี่ผมองุ่น ใหญ่กว่าที่คิด ใหญ่กว่าที่คิด นี่เลย นี่คือหน้าตาขององุ่นโอ้โห จะลองไปเช็คราคานั่นเดี๋ยวผมค่อยไปดูการ restock นะ นี่ ไม่รู้ว่าจะขายได้แพงไหม โอ้โห ถือว่าแพงนะทุกคน เราจะมาลองเช็ค ผมซื้อมาเลยนะทุกคน ผมจะทำการซื้อผมไม่รีรอ นะทุกคน นี่ แล้วผมก็ลืมปลูกต้นนี้นะ ตุ้มเน็กทารายนะ ก็คือ มันก็จะได้มาจาก นี้นะ ราคา ต้องใช้น้ำผึ้ง20นะในมันอยู่ในระดับ mythical นะทุกคน ก็ตอนนี้ก็เก็บน้ำผึ้งก่อน นู่น เดี๋ยวผมก็จะทำการปลูกต้นนี้นะ แต่ก่อนเลยต้องหาที่รดน้ำต้นไม้ นี่ กะโก้กะโก้ผมจะปลูกตรงไหนดีวะ ปลูกตรงนี้ดีกว่านะ นี่ เอ้า โอ้โหทุกคนผมเผลอไปปลูก พืชที่เดียวกัน โอ้โห เดี๋ยวผมจะดูหน้าตานะ ว่าหน้าตา ต้นมันแค่นี้ ต้นมันเล็กมากเลยทุกคน โอ้ โอ้ มันก็ไม่ได้เล็กกว่าที่คิดนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงผมก็จะทำการ ต้นน้ำกักโก้นะ นี่เลย หมามันดก ไอ้แครอทอีกแล้วเหรอ กูหาแต่แครอทนะ โอ้โหทุกคน นี่มันปีน โอ้ ไม่ไหวจริงๆ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าต้นกักโก้มัน เดี๋ยวผมจะทำการใช้ เอโทรเวที่ผมมีอยู่46อันนะ ตรงนี้เลย ย้ายมา อยู่ตรงนี้ นี่คือหน้าตาของต้นนี้ ทำไมผมรู้สึกว่ามันเล็กเนี่ยทุกคน โอเคตอนนี้เราก็จะทำการเช็คเยช็อปนะไม่รู้ว่ามัน มีอะไรขายบ้าง โอ้โห สิ่งนี้มันได้ขายขึ้นมาครับ ผมก็จะลองใช้ Legendary แค่เดียวก็พอ เพราะว่ามันไม่ดีนะ มันไม่ดีไอ้ สักหน่อยนะสำหรับผมนะนึกว่าจะแบบ ระดับ Mythical นะทุกคน ผมก็จะทำการวางนี้ นะ โอ้โหแล้วผมเพิ่งรู้นะทุกคนว่า มันมีต้นหนึ่งที่มันติดสถานะ ดิสโก้นะโห แต่แบบ ผมไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่า มันติด ดิสโก้กับน้ำ ผมจะทำการเสียสละก็คือการเก็บนะ นี่เลย โอ้โหมี2ต้น เราเก็บต้นแรกก่อนดีกว่า อ๋อนี่ ต้นนี้ทุกคน นี่ เก็บต้นนี้เลย โอ้โห26 ล้าน โอ้ทุกคน เราจะมาเก็บอีกต้นหนึ่งนะ เดี๋ยวเรา หามุมยากมากทุกคน มันเก็บยากทุกคน เก็บโคตรยากเลย เราจะไปดูราคาอีกทีนะ เพราะว่ามันก็รีเซ็ต โอ้โห dragon fruit เซ็ตได้ขายนะ 50,000 บาท ทำการซื้อนะฮะ นี่ ทำการซื้อแล้ว ผมจะทำ เอา dragon fruit มาตรงนี้ นี่ dragon fruit มา ตอนนี้สวนผมเต็มไปด้วย ผักผลไม้ ปลูกตรงนี้ดีกว่านะ ไอ้นี่มันโทเวลนี่หว่า เดี๋ยวผมจะรดน้ำต้นไม้ให้ดูเลย โอ้โห นึกว่าจะใหญ่ทุกคน นึกว่าจะได้อันใหญ่ โอ้โห เล็กกว่าที่ โอเค ตอนนี้ กว่าจะเอาออกได้นะทุกคน โอ้โห ทุกคน นี่เลย นี่เลยทุกคน โอ้โห นี่ไม่ใช่ โอ้โห มาถึงก็ฝนตกนะ เราจะมาดูราคานี้ก่อน อันนี้คืออันใหม่นะ เพราะว่า มันยาวกว่าเดิม โอ้โห อันเมื่อกี้แพงกว่า นะทุกคน ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อ จะให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปของ คลิปนี้ด้วยนะ ก็ไอ้แครอทมัน drop อีกแล้ว